สวัสดีครับ กลับมาพบกับโปรแกรม LottoKit กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการคีย์หวยนะครับ การคีย์หวยนะครับ ก็จะมีประเภทหวยต่างๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นวิธีการคีย์ประเภท 3 ตัวนะครับหลังจากที่เข้าโปรแกรมมานะครับ ก็มาที่หน้าจดหวยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการเลือกตัวแทน ถ้ามีเราก็เลือก ถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องเลือกเลยก็ได้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ประเภท 3 ตัวก็จะเป็นการคีย์แบบ 3 ตัวบนและโต๊ดนะครับ ช่องแรกนะครับให้เราใส่ตัวเลขเสร็จแล้วกด enter ช่องที่2นะครับจะเป็นจำนวนเงินนะครับ ก็จะตรงกับตรงนี้เลยนะครับ เป็นบนนะครับ ก็จำนวนเงินกด enter นะครับ ช่องที่ 2 จะเป็นโต๊ดนะครับ ความหมายนะครับ มันจะตรงกับข้างล่างนี้เลยนะครับ บนและโต๊ดก็ใส่จำนวนเงิน ถ้าเราต้องการซื้อ 3 ตัวบนอย่างเดียวนะครับ ใส่เลขนะครับ กด enter มานะครับ ใส่จำนวนเงิน ช่องนี้นะครับ เป็น 3 ตัวบน อีกช่องจะเป็นโต๊ดถ้าเราไม่ใส่นะครับ กด enter ไปเลยนะครับ มันก็จะเป็น 3 ตัวบนอย่างเดียว อย่างนี้นะครับ ถ้าเราซื้อโต๊ดอย่างเดียวก็เหมือนกันนะครับ ช่องนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่เป็นช่องนี้ วิธีการคีย์ของตัวโปรแกรมนะครับ ทีนี้เราต้องการจะซื้อเป็นประเภท 3 ตัวล่างนะครับ เช่นนะครับ กด enter นะครับ ใส่จำนวนเงิน กด enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ให้กดเครื่องหมายลูกศรลงนะครับ ตามรูปที่ผมจะแสดงให้ดูนะครับ กดลงมานะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เป็นล่างนะครับ ให้กด enter ก็จะได้เป็น 3 ตัวล่างนะครับลองอีกทีนะครับ ใส่จำนวนเงิน กด enter นะครับ เสร็จแล้วกดลูกศรลง ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นล่างนะครับ กด enter อีกทีนึงอันนี้จะเป็นการซื้อล่างอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ก็จะมีประเภทแบบซื้อ 3 ตัวบนล่างโต๊ดเลยนะครับ วิธีการก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าจำนวนเงินเท่ากันหมด ช่องนี้นะครับ ใส่ดอกจัน สังเกตตรงนี้ก็จะเป็นบนล่างโต๊ดนะครับ กด enter จำนวนเงินเท่ากันนะครับ หรือเป็นการซื้อแบบราคาต่างกันหมดเลยนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ บน 100 ล่าง 50 โต๊ดอีก 30 แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกด enter ก็จะเป็น 3 ตัวบน 100 3 ตัวล่าง 50 โต๊ด 30 ลองอีกทีหนึ่งนะครับ ล่าง 50 ใส่ดอกจันนะครับ โต๊ด 30 เสร็จแล้วกด enter นะครับ วิธีการคีย์ ทีนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการคีย์แบบประเภท 3 ตัวบนกลับนะครับ หรือที่เรียกว่า 3 ตัวกลับ หรือ 6 ตัวกลับนะครับ วิธีการคีย์นะครับ ก็ใส่เลขนะครับ เสร็จแล้วจำนวนเงินช่องสุดท้ายนะครับ ให้ใส่เครื่องหมายบวก สังเกตนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นคำว่ากลับตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วกด enter มันก็จะได้เป็น 6 ชุดตรงนี้นะครับ ลองอีกทีนะครับ ใส่จำนวนเงิน ใส่เครื่องหมายบวก กด enter ได้ประมาณนี้นะครับ เป็น 6 ชุด 3 กลับก็ทำคล้ายกันนะครับ เลข 3 กลับจะต้องมีเลขคู่กันชุดหนึ่งนะครับ เช่นตัวนี้นะครับจำนวนเงินใส่เครื่องหมายบวก ตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้มีบางพื้นที่นะครับ ก็จะเป็นการซื้อแบบตัวแรกนะครับ100ตัวที่เหลือนะครับ จะเป็นตัวละ50ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่บวกก็จะเป็นการซื้อ6กับที่ราคาต่างกันตัวนี้นะครับ100ที่เหลือจะเป็นตัวละ50ตัวแรก100ตัวที่2 5ตัวที่เหลือนะครับ50ใส่เครื่องหมายบวก3กับก็เหมือนกันนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ ตัวแรก100ตัวที่เหลือ50ก็จะได้ประมาณนี้นะครับวิธีการคีย์เลข3ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอในคลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการคีย์ประเภท2ตัวนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ